สวัสดีครับวันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2567 นะครับ ตลาดช่วงเช้าก็ปิดลงเรียบร้อยนะครับ ผลปรากฏว่าบวกอยู่ 5.08 จุดนะครับ ตลาดจะคง sideway ไปที่ 1,500 จุดนะครับ มีโอกาสที่จะค่อยบวกขึ้นไปนะครับ สัญญาณต่างๆยังคงบวกขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจาก indicator ที่เป็นเซตนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเซตให้ดูและยืนยันว่า เซตช่วงระยะสั้นๆ นี้ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ ยังคง sideway up ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MACD หรือ RSI หรือ indicator ต่างๆนะครับ ยังคงเป็นจังหวะบวกขึ้นไปนั่นเองนะครับ ท่านจะเห็นว่าราคานั้น ยังคง sideway ขึ้นไป แม้ว่าราคาอาจจะขึ้นไปแล้วย่อตัว แต่ว่าการบีบตัวเข้ามาหากันนะครับ แล้วก็ parabolic SAR ยืนยันขาขึ้น แต่ว่า volume ก็จะเป็น volume เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่า RSI ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ MACD ก็ยังคง sideway ขึ้นไปชน overbought นะครับ RSI ขึ้นไปชน overbought นะครับ OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาก็ตัวนี้มันจะอาจจะต้องขึ้นไปชน overbought แล้วก็ต้องยืนยันว่าราคาจะพุ่งต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะราคาจะต้องคงจะต้อง ทดสอบเป็นตัวทดสอบเส้นด้านบนสุดของ Bollinger Band นะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเขาจะต้องทะลุขึ้นไปนะครับ ที่ไปที่จุดสูงสุดก็คือ 1,530 จุดนั่นเองนะครับ เราก็ รอดูนะครับว่าราคาจะ พุ่งขึ้นไปตามจังหวะหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า มีอาการของการเปราะบางนะครับ เพราะว่าราคา ขึ้นไปชน overbought นะครับ อยู่ที่ 70 กว่าๆนะครับ โอกาสที่จะชนแล้วก็ย่อตัวลงมาก็มีสูง แต่ว่า โดยทั่วไปนะครับ การเคลื่อนที่ของราคาก็คือเมื่อต่ำสุดสูงสุด ต่ำสุดสูงสุด มันก็จะขึ้นเป็นจังหวะ ตัวนี้ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเป็นโมเมนตัมขาขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เล่าให้ท่านนักลงทุนได้ลองเก็งกำไร ในทางทำนองการเคลื่อนที่ ของเซตนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราดูนะครับเซตนะครับ บวกอยู่ 5.08 นะครับ ราคาก็ อยู่ที่ราคา 1,473.60 จุดนะครับ ดูเหมือนว่าจะค่อยๆไปที่ 1,500 จุดนะครับ แล้วก็ MACD ก็บวกอยู่ 1.60 จุดนะครับ อยู่ที่ 348.04 จุดนะครับ มีโอกาส sideway ขึ้นไป แล้วก็อีกสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำจะไปที่ 2,007 นะครับ ตอนนี้ราคานั้น บวกขึ้นมานะครับ เราดูตัวหลาย ๆ ตัวก่อนนะครับ เพื่อเก็งกำไร ตัวใหญ่ๆนะครับ จังหวะของราคาทองคำนะครับ มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปที่ 2,007 ถ้าเราดูจากตัวกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ หรือมีโอกาสที่ไปที่ 2,008 นะครับ จังหวะของเขานะครับ การ rebound หรือ turnaround ราคาตรงนี้นะครับ 3 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าดูเห็นตรงนี้ราคาย่อมจะมีโอกาส side ขึ้นไปที่ 2,008 นะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป RSI ชี้ขึ้นนะครับ OV ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ยืนยันเป็นขาขึ้นนะครับ แม้ว่า Parabolic SAR จุดไข่ปลายังกดทับอยู่ เพราะนั้นแต่ว่าถ้าราคายังคง sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปที่ 2,008 นะครับ อาจจะได้เห็น 2,008 ภายใน 2 สัปดาห์นี้นะครับ อาจจะขึ้นไปที่ 2,008 หรืออาจจะพุ่งขึ้นไปแล้วย่อตัวลงมาก่อนนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ อย่าลืมจังหวะของเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาจะเป็นไปตามกรอบ linear regression คือต่ำสุดสูงสุด ต่ำสุดสูงสุด ต่ำสุดสูงสุด มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปเช่นนี้นะครับ ก็คือยก low ทำ new high ยก low ทำ new high อันนี้คือราคาทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นท่านอยากจะเก็งกำไรในราคาทองคำก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็คือจังหวะของราคาทองคำนั่นเองนะครับทีนี้นะครับกลับมาแนวเดิมที่เราจะต้องเก็งกำไรนะครับ จากการดูช่องทางของนักลงทุนต่างประเทศที่เข้ามาเมื่อวานนะครับ ก็ไปดูนะครับMost Active Volume นะครับของเมื่อวานนั้นราคาอยู่ที่ CCET นะครับ เข้ามาตั้ง 63,000.04 million นะครับสำหรับตัว Most Active Volume นะครับ ราคาก็วันนี้ก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ก็คือเมื่อเขาจะขึ้นไปเขาต้องขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ ก็คือเส้นจุดสูงสุดของเขานะครับ ขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็พยายามที่จะผ่านแนวต้านตรงนี้นะครับ ต้องผ่านแนวต้านตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าผ่านตรงแนวต้านตรงนี้ไปได้ราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อ แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะย่อตัวแล้วไม่สามารถผ่านแนวต้านไปได้นะครับ อันนี้ก็คือดูแนวโน้มการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Most Active Volume ของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ เราก็เห็นแนวโน้มของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ ดูเก็งกำไรไปก่อน แล้วก็เอามาดูเปรียบเทียบกับ Most Active Volume ของนักลงทุนภายในประเทศนั่นเองนะครับอันนี้เราก็เอามาดูแล้วก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวไหนเป็นอย่างไรนะครับทีนี้เรามาดูว่า Most Active Volume ของนักลงทุนต่างประเทศนั้นนะครับ5ลำดับนะครับตัว TTB นะครับเป็นตัวแรกที่นักลงทุนภายในประเทศนั้นนิยมก็คือมี Most Active Volume ทั้งหมดเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 109.67 million นะครับ ราคา 3 เดือนที่ผ่านมาตัว TTB ก็ยังคงบวกอยู่ 6.74% 1 เดือนก็ยังคงลบอยู่ 5.94% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบอีก 2% ราคาดูเหมือนว่าจะ sideway ไปทางด้าน ขาลงนั่นเองนะครับ PE อยู่ที่ 8.98 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 5.59% มี EPS ที่ 0.11 แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ เช้านี้นะครับก็ปิดแล้วก็หยุดอยู่ที่บวกอยู่ที่ 0.03 สตางค์ราคาอยู่ที่ 1.90 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ เดิมทีนะครับ ราคาของเขาก็จะเป็นการจังหวะ sideway down ลงมานะครับ เนื่องจากว่า ราคาขึ้นไปที่สูงสุดเรียบร้อย ก็จะลงมาที่ต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดเรียบร้อยขึ้นไปที่จุดสูงสุด สูงสุดก็จะต้องค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ไปทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ ก็คือเส้น2ร้อยวันขึ้น 1.778 หรือ 77 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวโน้มนะครับ แต่ว่านะครับในจังหวะนี้เขาอาจจะมีโอกาสที่เด้งขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อขึ้นไปเขาก็คือว่า ถ้า คือเขาจะต้องขึ้นสุดสูงสุดเป็นไปตามอัตโนมัติของเขานะครับ ตอนนี้ราคาอาจจะดีดกลับนะครับ อาจจะดีดกลับแต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องเด้งลงมานะครับ แล้วก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปทำ new high นะครับ ยก new low ทำ new high นะครับสำหรับตัว TTB นะครับ ราคาช่วงนี้นะครับก็อาจจะเป็น จะขึ้นสูงเราก็ต้องขาย แล้วก็รอช้อนถ้าราคาย่อลงไปนะครับ ตัวนี้ราคาที่จะซื้อก็มีอยู่ที่ 1.78 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าเราก็ดู ของการเคลื่อนที่ของราคามันก็จะลงมาเช่นนั้นนะครับ มันจะลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าท่านรอไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงซะใจเย็นนะครับ ค่อยดูการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคานะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปมันจะลงมาก่อน ยก low แล้วก็ทำ new high ต่อไปนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume เข้านะครับ มี volume เข้าที่ 139.68 million นะครับ MACD ก็เริ่มจะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ MACD ตอนนี้ sideway อยู่ที่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แล้วก็ RSI sideway ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็ OV ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้าง ยังคงเป็นจังหวะขาลง แล้วก็น่าจะเป็นโอกาสลงต่อไป แต่ว่าท่านก็ต้องรอ ช้อนซื้อนะครับ รอช้อนที่ราคา 1.78 บาทนั่นเองนะครับ สำหรับตัว TTB นะครับ เรายังคง มีความหวังที่ 1.78 นะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ ซึ่งนะครับ เข้าอยู่ใน อยู่ในกรอบแล้วก็เป็น volume ที่ขายออกนะครับ วันนี้ราคาก็ดูเหมือนว่าออกทำราคาก็ออกไป 0.02 สตางค์นะครับ ราคากลับมาอยู่ที่ 4 บาทจุด52 สตางค์นั่นเองนะครับ CCET นะครับซึ่งนะครับเมื่อวานก็ราคาก็พุ่งขึ้นมามี volume ทะลักทะลวงนะครับแต่ว่า volume วันนี้ก็มาเป็นอันดับ2นะครับอยู่ที่ 124.5 15 million นั่นเองนะครับ3เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 16% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไปบวกขึ้นมา 21% และ1ที่ผ่านมาก็บวกไปต่ออีก 16% ยังจะเป็นจังหวะขาขึ้น sideway ขึ้นมานะครับแต่ว่าวันนี้นั้นย่อนะครับแต่ก็ยังคงสูงขึ้นมานะครับ PE อยู่ที่ 26.78 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 2.15% มี EPS ที่ 0.12 แล้วก็มี DPS ที่ 0.07 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับถามว่าตัวนี้ก็คือว่าเป็นราคาพุ่งขึ้นไปเกินกรอบ linear regression นั่นเอง เห็นไหมครับ ก็คือเขาพุ่งขึ้นไปสูงเกินกรอบ linear regression แล้วเขาจะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่อยืนหยัดราคานะครับ ให้ linear regression ชันขึ้นนะครับ ถ้าราคา sideway ออกด้านข้าง อยู่ระดับที่ 4.50 ถึง 4.70 นะครับ ราคาก็จะฉุดดึงกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไป แล้วตอนนี้ Parabolic SAR ก็รองรับว่าเป็นขาขึ้นนะครับ MACD ย่อตัวเล็กน้อยนะครับ MACD ยังคงส่งสัญญาณว่า sideway ไปทางด้านข้าง เช่นเดียวกับ RSI ขึ้นไปชน overbought ก็ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway down นะครับ เพราะนั้นพวกนี้ยังคงเป็นจังหวะที่มีโอกาสที่จะ sideway down แต่ว่าท่านก็ควรที่จะ cut loss นะครับเขาเรียกว่าการ cut เอาทำกำไรก่อนไว้ก่อนนะครับ แล้วราคามันจะย่อลงมานะครับ เราท่านก็รอช้อนราคาที่มันต่ำ ลงมานิดหน่อยนะครับ อาจจะลงมาที่ 4.29 สตางค์นะครับ แล้วก็ราคาก็จะไหลกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับอันนี้ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 ก็คือตัว KTB นะครับ KTB วันนี้ก็ยังคงบวกขึ้นไป 0.60 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 21.70 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ บวกไป 24% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 5% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 4%เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับในราคานะครับ PE อยู่ที่ 7.63 เท่า มี yield อยู่ที่ 4.11%มี EPS ที่ 1.59 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี DPS ที่ 0.87 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะยังคง sideway ขึ้นมานะครับ ราคายังคงบวกแล้วเดินออกด้านข้างนะครับ แล้วก็รอจังหวะว่าถ้าราคาขึ้นไปกรอบด้านบนของ linear regression จะไปทดสอบแนวต้านสูงสุดของการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับ เห็นได้จาก volume นะครับ volume เป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็เข้ามาหนาทีเดียวนะครับมี volume เข้าไปทั้งสิ้นอยู่ที่ 95.49 million แล้วก็ MACD ยังคง sideway นะครับ sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกับ OBV RSI ขึ้นไปชน Overbought นะครับ แล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนั่นเอง ยืนยันเป็นขาขึ้นโดยทำ parabolic SAR นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงถ้าเขาราคายังคง sideway ทำกำไรขึ้นไป ก็ปล่อยให้เขาทำกำไรขึ้นไปต่อนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง อย่างน้อยนะครับ ในจังหวะนี้มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วก็ sideway down ลงมาอย่างรุนแรง เพราะนั้นถ้าเกิดท่าน มีวินัยนะครับ ใช้วินัยในการตั้งว่า ถ้าย่อลงมาเราก็ต้องทำการ cut loss ตัดเอากำไรไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือกำไรในการลงทุนของท่านนักลงทุนเอง แต่ว่าถ้าเกิดท่าน ยังคงเชื่อมั่นในราคา แล้วก็ยังคงเป็นแนวโน้มที่ดี ท่านก็ต้องอดทนถือต่อไปนะครับ ก็เรียนให้นักลงทุนได้ทราบแบบนี้นะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 ก็คือ BANPU นะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ อยู่ที่ 0.05 สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่6บาท8 75 สตางค์นะครับ เนื่องจาก 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็ทำกำไรบวกไป 28%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 10%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป 0.74 สตางค์ต่อหุ้นนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ 0.74%นะครับ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็มี PE ที่ 20.16 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.04%แล้วก็มี EPS ที่ 0.25 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.18 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จังหวะยังคง sideway down นะครับ จังหวะของเขานะครับ เนื่องจากอะไรครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะขาลงนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นขาลง เพราะว่า ดูตัวนี้เป็นขาลงเรียบร้อย แล้วก็พุ่งขึ้นไปด้านบนเรียบร้อยนะครับ ถัดมาราคาก็จะต้องค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ จะต้องทำการยก low แล้วก็ ทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะครับ step จะเป็นเช่นนี้นะครับ การเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคา เห็นได้จากอะไรครับ ตอนนี้ราคาคง sideway ออกด้านข้างแล้ว volume ราคาซื้ออยู่นะครับ volume ซื้ออยู่ที่ 72.41 million แล้วก็ MACD ยังคงยืนเหนือเส้น Signal ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือเส้น Zero นั่นเอง แล้วก็ RSI คง sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาอยู่ที่ 59 69 เกือบจะชน overbought นั่นเอง แล้วก็ RSI ตัว OBV ก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่า sideway ออกด้านข้างนั่นเอง เพราะนั้นตัวนี้นะครับ ถ้าท่านรอได้นะครับ ท่านต้องรอรับที่ราคา 5.74 บาทนะครับสำหรับBANPUนะครับ ราคาจะย่อลงมาที่ 5.47 บาทนะครับ ยังไงเสียราคาต้องย่อลงมา แต่ว่าตอนนี้นะครับราคายังคงมีโอกาสขึ้นขึ้นลงลงนะครับ sideway ด้านข้างนะครับ แต่ว่าโดยหลักการแล้วก็จะต้องย่อลงมาที่ต่ำก่อนนะครับ แล้วก็เด้งแล้วก็ sideway กลับขึ้นไปทำกำไรอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นท่านทุนก็รอโปรดพิจารณาดูนะครับ เราต้องรอให้ได้นะครับ ตรงไหนที่ควรที่จะ cut loss ออกมาก็รอก่อน ท่านก็วางแผนให้เขา cut loss ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็มารอช้อนในราคาที่ต่ำที่สุด เพื่อทำเก็งกำไรต่อไปนะครับ ถัดมาตัวสุดท้ายของวันนี้ยังคงเป็น EA E ไม่ใช่ AAV นะครับ หรือ Asia นะครับ วันนี้ราคาไม่บวกไม่ลบนะครับ อยู่ที่ 0.00 สตางค์นะครับ อยู่ที่ราคา 2.70 บาทนะครับ เนื่องจากว่า 3 เดือนที่ผ่านมาบวกไปกำไรบวกไป 35% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 5.47%แล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 8.87%เท่านั้นเองนะครับ PE อยู่ที่ 43.70 เท่านะครับ แล้วก็มียิวที่ ยังไม่มียิวแล้วก็ยังไม่มีการปันผล แล้วก็มี EPS ติดลบอยู่ 0.03 สตางค์ต่อหุ้นสำหรับตัว AAV นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะพุ่งกลับไปเห็นไหมครับว่า เรามองเกมของเขาก็คือว่าเมื่อราคาต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดก็ต้องย่อลงมาต่ำสุด แล้วทีนี้ก็จะเบียดกับราคากลับขึ้นไป ทำท่าสามารถยก low ขึ้นไป แตะที่ด้านบนสุดของกรอบ linear regression ได้ ถัดมาเขาก็จะย่อลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไปสูงสุดอีกครั้งนะครับ เพราะนั้นมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับ เหตุการณ์ราคาถ้าร่วงลงมาก็จะร่วงลงมาตาม step ขาลงโดยอัตโนมัติ แล้วเมื่อลงต่ำสุดเขาจะเด้งกลับขึ้นไปที่สูงสุดโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูโมเมนตัมของเขาให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่นะครับ เป็น volume สีแดงนะครับ วันนี้มี volume ที่ 71.49 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ 71.49 million นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ RMACD ยังคง sideway นะครับ sideway up ขึ้นไป OBV นะครับยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไป RSI ยังคง sideway ขึ้นไป ยังไม่ชนตัว overbought เพราะฉะนั้นจากราคายังคงสามารถที่จะ sideway ขึ้นไปที่ต่อนะครับ ถ้า RSI ยังไม่สามารถ คือยังไม่ได้ชน overbought นั่นเองนะครับ RSI นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปนะครับท่านนักลงทุนก็ เก็งกำไรระยะสั้นนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะ down ลงมาก่อนมา ทำ new low ก่อน คือยก new low ก่อน แล้วก็ทำ new high ขึ้นไปนะครับ ก่อนที่ราคาจะดีดตัวทำ new high ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุน ก็ต้องใช้ความขยันอดทน แล้วก็มีวินัยในการที่จะทำกำไรนะครับในแต่ละตัว แต่ว่าเราก็ดูว่านักลงทุนให้ความนิยมในหุ้นแนวไหน ให้ความนิยมในหุ้นตัวใดมากที่สุดใน Most Active Volume นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าท่านนักลงทุนจะใช้ประโยชน์และใช้สอยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ ในการนำไปวางกลยุทธ์การ ถ้าท่านจะ ดูว่าแนวโน้มของเขาเป็นขาขึ้น หรือเป็นแนวโน้มขาลง ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ด้วยความเคารพนะครับท่านที่เคารพครับ เสร็จนี้เราก็ขอบพระคุณท่านหลังจากที่กรอบที่ท่านเกิดถูกใจนะครับ ก็กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็ รอดูวิธีการต่างๆ นานานะครับ เราก็ จริงๆมันมีตัวที่จะราคาพุ่งขึ้นไปที่เราต้องจับตาดูนะครับ ช่วงจังหวะนี้ก็ต้องดูจังหวะของ Rabbit นะครับ ตัว Rabbit นะครับ ดู Rabbit ก่อนนะครับ ราคา Rabbit จะค่อยๆบีบตัวเข้ามานะครับ อันนี้เป็นส่งท้ายนะครับท่านนักลงทุนครับ ส่งท้ายนะครับ ราคาตอนนี้นะครับอยู่ที่ 0.59 นะครับ แต่ว่า มันยังไม่วิ่ง เพราะว่าจังหวะของมันยัง จะต้องรอให้มันถึงตัวกงกรอบตัวนี้ก่อนนะครับ เขาจะต้อง sideway มาที่ด้านข้างนี้ อีกสักประมาณ 1 อาทิตย์ หรือเป็น ปลายอาทิตย์หน้านะครับ ราคาถึงจะมีการขยับราคาขึ้นไปนะครับ อีกประมาณสักเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ ราคายังคงจะต้อง sideway ไปด้านข้างแบบนี้นะครับท่านต้องอดทนนะครับ แล้วก็รอจังหวะของมา volume เข้ามานะครับ ถ้ามี volume เข้ามาตรงนี้ volume เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคาจะต้องพุ่งทะลุนะครับ พุ่งแรงขึ้นไป อันนี้ก็ เรียนท่านนักลงทุนต้อยติดตามดูด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางที่ เราจะต้องจ้องหรือว่า เก็งกำไรกันนะครับ เพราะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับ ยังไงสักก็ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.